ห้องนอนข้างล่างเนี่ยก็เราทำไว้ขึ้นเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือบ้านไหนนะคะ ที่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ ห้องครัวเนี่ยเราฟรีนะคะ ฟรีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ หลังโอนนะคะ ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กันที่โครงการประกายทอง ดิ เอมเมอรัลด์ นะคะ ติดอยู่กับถนนสายเอเชียนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเดินทางสะดวกมากๆนะคะ ไม่ว่าจะไปเซ็นทรัลนะคะ ไปสนามบินไปต่างจังหวัดนะคะ ตรงนี้ก็เดินทางง่ายมากๆ แล้วก็รถก็ไม่ติดด้วยนะคะ บ้านโครงการประกายทอง ดิ เอมเมอรัลด์ นะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยว Type A นะคะ โครงการของเราจะมีบ้านสองแบบด้วยกันนะคะ มี Type A แล้วก็ Type B นะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาชมกับ Type A กันก่อนนะคะ บ้าน Type A นะคะ ก็เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เป็นบ้านใหญ่แล้วก็สองชั้นนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ เนื้อที่ก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบสอง ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะคะ ตรงนี้นะคะที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีห้องเก็บของให้ด้วยนะคะ หน้าบ้านนี่สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็กว้างขวางเลยนะคะ รอบๆบ้านนะคะ ก็สามารถเดินได้รอบๆบ้านเลยนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกให้กับลูกค้าที่ซื้อบ้านของเรานะคะ ก็เราก็จะมีประตูทางเข้าทางลงจอดรถให้นะคะ นี่เป็นประตูกระจกนะคะ เข้าทางลงจอดรถนะคะ แล้วก็มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นเฉลียงนะคะ ตรงนี้เราก็ปูหญ้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีห้องเก็บรองเท้าไว้ให้นะคะ ก็สามารถซื้อชั้นนะคะ มาวางรองเท้าตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสามารถเก็บได้หลายๆคู่เลยนะคะ ตรงนี้กว้างนะคะ แล้วก็สูงด้วยนะคะ และในตัวของประตูบ้านนะคะ ประตูเข้าบ้านก็จะเป็นประตูกระจก Energy Green สีเขียวนะคะ ซึ่งมีความหนาอยู่ที่ หก มิลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็กันแสงจากข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวบ้านเนี่ยเย็นนะคะ เข้ามาข้างในบ้านนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนั่นเองนะคะ เป็นโถงห้องรับแขกนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็วางโซฟานะคะ วางโทรทัศน์นะคะ ก็คือสวยงามมากๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าลงเฟอร์นะ แล้วก็สำหรับบ้านเดี่ยว Type A นะคะ ก็จะมีด้วยกันสี่ห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ ข้างล่างนะคะ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำ เดี๋ยวพามาชมห้องนอนข้างล่างก่อนนะคะ ห้องนอนข้างล่างเนี่ยก็เราทำไว้ขึ้นเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือว่าคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือบ้านไหนนะคะ ที่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยก็แนะนำเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ข้างล่างก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆและที่สำคัญนะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเราจะใช้ร่วมกันในของชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนี้นะคะ เปิดได้สองฝั่งเลยนะคะ ห้องน้ำแล้วก็ที่สำคัญสุขภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ได้รับมาตรฐานนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็น American Standard นะคะ สวยงามมากๆ จะเป็นโทนขาวเทานะคะสำหรับห้องน้ำของเรานะคะ และถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว เราฟรีนะคะ ฟรีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ หลังโอนนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไปตามแบบของโครงการนะคะ แล้วก็ห้องครัวตรงนี้นี่ก็กว้างขวางมากๆ หรือใครนะคะ ที่อยากจะทำเป็นครัวไทยหลังบ้านก็ได้ เพราะเพราะอะไร เพราะว่าบ้านของเรานะคะ หลังบ้านกว้างมากๆเลยนะคะนี่ออกมาดูข้างนอกกันนะคะต่อเติมเป็นครัวไทยก็ได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นพื้นที่ซักล้างด้วยนะคะ เรามีเต้าปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ไว้ทำเป็นพื้นที่ซักล้างนี่นะคะ มีฝาปิดเรียบร้อยเลยนะคะ ตรงนี้ก็วางเครื่องซักผ้าอะไรได้เลยนะคะ นี่อย่างที่บอกนะคะ ก็สามารถเดินได้รอบๆบ้านเลยนะคะ บ้านของเรานะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะที่เป็นปูนอยู่นะคะ ก็ไว้วางแท้งน้ำปั๊มน้ำต่างๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูข้างๆบ้านฝั่งนี้กันนะคะ บ้านของเราก็เดินได้รอบๆบ้านเลยนะคะ นี่เดินให้ดูเลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเฉลียงข้างบ้านลูกค้าสามารถตกแต่งสวนตรงนี้นะคะ ให้สบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็นั่งปิกนิกอ่านหนังสือนะคะ มุมนั่งเล่นได้นะคะ นี่มีประตูข้างบ้านให้ด้วยน่ารักมากนะคะ เป็นประตูกระจกนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองก็จะเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ขึ้นมาดูชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองนะคะ ตัวราวบันไดเนี้ยก็จะเป็นราวสแตนเลสนะคะ เดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพบกับห้องโถงนะคะ ห้องโถงตรงนี้ก็สามารถเป็นห้องพระก็ได้นะคะ ห้องทำงานตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ก็ใช้ได้เลยนะคะ ก็คือเยอะนะคะ เดี๋ยวมาในส่วนของห้องเล็กกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมในห้องเล็ก ห้องเล็กนะคะก็จะมีสองหน้าต่างแบบนี้เลยนะคะสองหน้าต่างแบบนี้เลยสองฝั่งนะคะ วางเตียง วางตู้เสื้อผ้าตู้กระจกได้เลยนะคะสำหรับห้องนี้มีสำหรับใครนะคะที่ครอบครัวใหญ่นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ โครงการประกายทอง ดิ เอมเมอรัลด์ นะคะ ตรงนี้นะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของห้องน้ำชั้นสองแบบนี้นะคะ ห้องน้ำชั้นสองอันนี้ก็จะเป็นซิงค์น้ำอ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้าก็แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นโทนขาวเทาดำและที่สำคัญนะคะ พื้นนะคะ พื้นห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นพื้นกันลื่นนะคะ ถัดมานะคะในห้องข้างๆเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนกลาง ห้องนอนกลางนะคะ ก็ที่พิเศษขึ้นมาก็จะมีระเบียงนะคะ เป็นระเบียงหลังบ้าน นี่เดินออกมาข้างนอกนะคะ ก็คือลมดีมากๆเลย ยิ่งเราเปิดระเบียงเปิดหน้าต่างนะคะ ห้องนอนของเราเนี่ยลมจะถ่ายเทดีมาก เพราะว่าเพดานบ้านนะคะ คือสูงมากเลยนะคะ สูงมากเลย ถัดมานะคะ ในส่วนของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกับห้องนอนข้างล่างเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้ห้องน้ำรวมกันในโซนของชั้นสองนะคะ ก็อย่างที่แนะนำไปเมื่อกี้นะคะ ก็ห้องน้ำเดียวกันเลย ต่อไปนะคะจะพาไปชมของในส่วนของห้องนอน Master Bedroom นะคะหรือว่าห้องนอนใหญ่นะคะ ในส่วนของห้องนอน Master Bedroom เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยห้องน้ำนะคะ แล้วก็เตียงนะคะ ฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือฝั่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของวางตู้เสื้อผ้าตู้กระจกเราจะแบ่งเป็นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมห้องน้ำกันก่อนนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นโทนขาวเทาดำนะคะนี่สุขภัณฑ์นะคะ ก็อย่างที่บอกเลยก็คือได้รับมาตรฐานแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะใช้เป็นของ American Standard นะคะ และในตัวของพื้นห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นพื้นกันลื่นนะคะ เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการกั้นนะคะ เป็นพื้นเปียกแล้วก็พื้นแห้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมีฟรีนะคะ rain shower ตัวใหญ่ให้เลยนะคะสำหรับห้องนอน master bedroom นะคะ rain shower ตัวใหญ่เลยนะ แล้วก็สะดวกมากๆในการใช้สอยในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีตัวตั้งวางสบู่เหลวนะคะ หรือว่าแปรงสีฟันอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็มีนะคะ ก็คือสะดวกมากๆ ไม่ต้องซื้อที่ตั้งอะไรมานะคะ ให้เกะกะในห้องน้ำเลย และมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวางตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้กระจกนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้ไว้คอยรับแสงนะคะ ก็คือดีมากๆเลยนะคะ ถ้า built-in นะคะ ก็คือสวยมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ และมาในฝั่งฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเตียงนะคะ วางเตียงหกฟุตใหญ่ๆตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีระเบียงตรงนี้นะคะ คอยรับแสงก็คือดีมากๆนะคะ ยิ่งเปิดระเบียงเนี่ย ก็อย่างที่บอกเลยว่าอากาศถ่ายเทดีมากๆ เพราะว่าเพดานบ้านเราสูงมากๆ ในส่วนของระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับห้องอื่นนะคะ ระเบียงห้องนอน master bedroom เนี่ยก็จะเป็นระเบียงกระจก tempered glass นะคะ หรือว่าระเบียงกระจกนิรภัยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะสวยมากๆนะคะ เวลาเรามองมาจากข้างนอกเนี่ยดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับระเบียงตรงนี้ พอเดินออกมาเนี่ยก็คือได้รับชมบรรยากาศภายในโครงการเนี่ยเต็มที่เลยนะคะ และตรงนี้นะคะฝั่งนี้นะคะก็กำลังสร้างอยู่นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว Type B ของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หก แปด หก แปด หรือว่าจะทัก inbox มาทางเพจ Facebook ประกายทองก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะทำเลตรงนี้ก็คือดีมากๆนะคะ อยู่ติดถนนสายเอเชียนะคะ ไม่ว่าจะไปสนามบินนะคะ ไปเซ็นทรัลไปแมคโครนะคะ หรือว่าศูนย์ราชการต่างๆ ตรงนี้นะคะ ก็คือสะดวกมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ